สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาชมวิธีการสร้างบัญชีผู้ใช้งาน Google ทำไมเราถึงต้องสร้างบัญชีผู้ใช้งาน Google Google นอกจากจะให้บริการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ยังมีแอปพลิเคชันออนไลน์ที่ให้เราสามารถเลือกใช้งานเพื่อการเรียนรู้และการทำงานได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Google Drive ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลออนไลน์ Google เอกสารที่เราสามารถพิมพ์งานบนทางออนไลน์ได้ Google Sheet ที่เป็นโปรแกรมตารางทำงานที่อยู่บนออนไลน์ Google Slide ที่เราสามารถใช้นำเสนองานได้ รวมไปถึง Google Form ที่เราสามารถสร้างแบบสอบถามออนไลน์ แล้วเราสามารถไปเก็บรวบรวมข้อมูลจากผู้อื่นได้ เราจำเป็นต้องมีบัญชีผู้ใช้งาน Google เพื่อเข้าถึงบริการเหล่านั้นนะครับ การสร้างบัญชีผู้ใช้งาน Google จะมีขั้นตอนอย่างไรนั้น เราไปรับชมกันได้เลยครับ ในอันดับแรกนะครับ เราจะต้องเข้าโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์เพื่อที่จะเข้าถึงเว็บไซต์ของ google ดอท คอม ก่อน ในที่นี้ผมจะใช้ตัว Google Chrome ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม แล้วกด Enter นะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าโฮมเพจของ Google เราสามารถพิมพ์คำค้นแล้วสืบค้นข้อมูลได้เลย แต่ถ้าเราต้องการใช้บริการอื่นๆนะครับ เรามาลองคลิกตรงแถบแอป Google เราจะเห็นว่ามีแอปพลิเคชันมากมายให้เราเลือกใช้งาน แต่การที่เราจะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันเหล่านี้ได้ เราจะต้องมีบัญชีผู้ใช้งาน Google ก่อนนะครับ ให้เรามาเลือกที่เมนูบัญชี Google พอเข้ามาที่บัญชี Google แล้ว เราจะเห็นปุ่มให้เราลงชื่อเข้าใช้ การที่เราจะลงชื่อเข้าใช้ได้ เราจะต้องมีบัญชี Google ก่อน นั่นก็คือเราจะต้องเป็นสมาชิกของ Google ก่อนนั่นเองนะครับ เรามาสมัครกันเลยนะครับ ไปที่สร้างบัญชี Google เมื่อคลิกที่สร้างบัญชี Google แล้ว ในการสร้างบัญชี Google เราก็จะต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไปนะครับ อันดับแรกเรากรอกชื่อ จะเป็นชื่อภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ พิมพ์ชื่อ จากนั้นพิมพ์นามสกุลนะครับ ถัดมาจะเป็นชื่อผู้ใช้นะครับ ระบบจะสร้างชื่อผู้ใช้ให้เราอัตโนมัตินะครับ เราก็ดูว่าชื่อผู้ใช้ที่ระบบสร้างให้นี้ เราต้องการไหม ถ้าเราไม่ต้องการเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ชื่อผู้ใช้ให้ทุกท่านจำไว้ว่าชื่อผู้ใช้จะซ้ำกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นชื่อผู้ใช้ที่เรากำหนดเองจะต้องไม่ไปซ้ำกับชื่อผู้ใช้ที่มีอยู่แล้วในระบบนะครับ ในตอนนี้ผมจะใช้ชื่อผู้ใช้ว่า พัชรพล ดอท บี ดับเบิลยู เอส นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ จากนั้นพิมพ์รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านที่เราจะลงชื่อเข้าใช้งาน บอกว่ารหัสผ่านควรจะใช้อักขระแปดตัวขึ้นไปที่มีทั้งตัวอักษรตัวเลขและสัญลักษณ์ผสมกัน นั่นก็คือรหัสผ่านที่ดีนะครับ รหัสผ่านที่ดีคือรหัสผ่านที่คาดเดาได้ยาก แต่เราต้องจำง่ายด้วยนะครับ จากนั้นคลิกถัดไป ระบบก็จะบอกว่าชื่อผู้ใช้นั้นมีผู้อื่นใช้แล้ว ลองใช้ชื่ออื่น แสดงว่า พัชรพล ดอท บี ดับเบิลยู เอส ไม่สามารถใช้งานได้ ผมก็จะเป็น พัชรพล ดอท ทำ ที เอช เอ เอ็ม นะครับ เป็นตัวแรกของนามสกุล เราลองคลิกถัดไปดูนะครับ โอเค สามารถใช้งานได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลเพิ่ม ในที่นี้หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เขาวงเล็บว่าไม่บังคับ เราไม่กรอกก็ได้นะครับ ที่อยู่อีเมลสำรองเรามีหรือไม่ ถ้าเราไม่มีเราไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นวันเดือนปีเกิด วันเกิดของเรานะครับ ช่องแรกเป็นวันที่ ช่องที่สองจะเป็นเดือนนะครับ เดือนเกิด และช่องที่สามจะเป็นปี ขอให้กรอกเป็นปีคริสตศักราชนะครับ เพศนะครับ เราก็เลือกเพศ กรอกเสร็จแล้วคลิกถัดไปครับ เขาก็จะขึ้นกฎความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดของการใช้บัญชี Google นะครับ ก็ขอให้เราอ่านนะครับ อ่านให้ดีๆว่าเขามีข้อตกลงแล้วก็มีเงื่อนไขอะไรบ้าง เมื่ออ่านเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ฉันยอมรับ จากนั้นระบบก็จะเข้ามาที่หน้า Welcome นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้างบัญชีผู้ใช้งาน Google เรียบร้อยแล้วนะครับ แสดงว่าอีเมลเมื่อสักครู่นี้เราสามารถใช้งานได้เลย เราสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันต่างๆของ Google ได้นะครับ ในนี้ในตัวอย่างนี้ก็จะมีนอกจาก Search ในการค้นหาข้อมูลแล้วนะครับ ก็จะมี Maps ที่เป็นแผนที่ YouTube นะครับ Google Play Gmail เดี๋ยวลองคลิกที่ Gmail สักหน่อยนะครับ นะครับ เพราะว่ายินดีต้อนรับนะครับ คลิกถัดไป แล้วก็ตกลงนะครับ ที่กล่องจดหมายเข้าก็เป็นการสมัครครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นจดหมายที่บอกเราว่า เราได้สร้างบัญชี Google เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถปิดตรงนี้ไปได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทดลองนำรูปภาพถ่ายจริงๆของเราเอามาใส่แทนไอคอนที่เป็นรูปคนตรงนี้นะครับ เราเอาเมาส์ไปชี้ที่รูปคนแล้วจะขึ้นรูปกล้องถ่ายรูป แล้วเราก็คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นเขาจะให้เราไปเลือกรูปภาพที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ แล้วก็มาเลือกที่ select a photo from your computer นะครับ แล้วเราก็เลือกรูปภาพของเราว่าเราต้องการใช้รูปไหนนะครับ ต้องการใช้รูปนี้ก็เปิดขึ้นมาเลย จากนั้นก็มาเลือกว่าเราต้องการให้ส่วนไหนของรูปภาพเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ รูปนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ Set as a profile photo เรียบร้อยแล้วนะครับ จากภาพที่เป็นไอคอนรูปคนสีฟ้าตัวนี้เป็นรูปภาพของเราแล้วเรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้ทุกท่านก็จะมีบัญชีผู้ใช้งาน Google เอาไว้ใช้งาน Google Application ต่างๆ ใช้ในการเรียนรู้ ใช้ในการทำงาน และนำไปใช้บริการอื่นๆบนอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ขอให้สนุกกับการใช้งานบัญชีผู้ใช้งาน Google อันนี้นะครับ สำหรับวันนี้เราพบกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ